ภูมิหลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเป็นชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในมองโกเลีย และเคลื่อนลงสู่ทะเลทรายโกบิ ใกล้ดินแดนด้านตะวันออกของทิเบต จากนั้นเข้ามาตั้งอาณาจักรในประเทศจีน เมื่อราว 1,300 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งชาวจีนเรียกชนเผ่านี้ว่า โจ คนกะเหรี่ยงจะเรียกตนเองว่า จอ ภายหลังถูกกษัตริย์จีนรุกราน จึงแตกพ่ายหนีลงมาอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง ชาวกะเหรี่ยงได้อพยพเคลื่อนย้ายลงมาบริเวณแม่น้ำแยงซีเกียง ในมณฑลยูนนานทางใต้ของจีน และได้แยกลงสู่แม่น้ำสายหลักที่สำคัญในอินโดจีนสามเส้นทางคือ เส้นทางที่ 1 ประมาณ 128 ปีก่อนคริสตกาล ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนี้อพยพเข้าสู่ดินแดนประเทศพม่า ลงมาตามสายน้ำอิรวดี ไปตามที่ราบลุ่มปากแม่น้ำอิรวดี หรือเดลต้า ในพื้นที่เมืองแปร ฮินตาดะ พะสิมหรือบะเซ็ง เมืองละเกิงหรือย่างกุ้ง เส้นทางที่ 2 ประมาณ 799 ปีก่อนคริสตกาล ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนี้อพยพเข้ามาตามสายน้ำสาละวิน แม่น้ำสะโตง แม่น้ำเมย และแม่น้ำตะนาวศรี เส้นทางที่ 3 ประมาณ 741 ปีก่อนคริสตกาล ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนี้อพยพเข้ามาตามสายน้ำแม่น้ำโขง แม่น้ำเจ้าพระยา เข้ามาอยู่ในอินโดจีน คือดินแดนกัมพูชา จากการอพยพจากจีนของชาติพันธุ์กะเหรี่ยง หลักฐานทางประวัติศาสตร์เชื่อกันว่า กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยมายาวนาน ดังปรากฏในตำนานหลายๆ เรื่องที่กล่าวถึงชนพื้นเมืองดั้งเดิม ทั้งลัวะและยางหรือกะเหรี่ยง ในสมัยระมิงนคร ซึ่งปกครองโดยขุนหลวงวิลังคะ หรือพระเจ้าวีวอแสนหลวง เป็นกษัตริย์องค์ที่ 13 ของระมิงนคร ในราชวงศ์กุณาระ เมื่อราวพุทธศักราช 1200 ก่อนที่มอญและพญาเม็งรายแห่งล้านนาจะมาครอบครอง ชาวกะเหรี่ยงเป็นกลุ่มคนที่รักความสงบ ผูกพันกับธรรมชาติ และไม่ชอบการต่อสู้หรือความรุนแรง ในอดีตชาวกะเหรี่ยงจึงมักหลีกเลี่ยงที่จะไม่เกี่ยวข้องกับคนภายนอกชุมชนของตน และมักตั้งหมู่บ้านอยู่ห่างไกลชุมชนอื่น สมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้เขียนไว้ในหนังสือไทยรบพม่า ครั้งเมื่อพระเจ้านเรศวรมหาราชทรงยกทัพไปตีเมืองตองอู และมีแม่ทัพคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยง มีชื่อว่า สิน ภูมิโลกาเพชร แท้จริงแล้วมีกะเหรี่ยงรับราชการในกรุงศรีอยุธยามานานแล้ว นับได้ว่าชาวกะเหรี่ยงในอดีตมีความสัมพันธ์และมีส่วนร่วมในการกอบกู้ชาติ และร่วมพัฒนาประเทศชาติมาโดยตลอด กะเหรี่ยงมีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ เชื่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ มนุษย์กับธรรมชาติ และมนุษย์กับสิ่งที่ลี้ลับ ความเชื่อถือของกะเหรี่ยงได้แผ่แทรกซึม และมีอิทธิพลอย่างมากต่อการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ดังนั้นคนกะเหรี่ยงจึงให้ความสำคัญในทางศาสนา คือการนับถือผีและพุทธรวมกัน ผีที่นับถือซึ่งมีความสำคัญได้แก่ ผีหน้าที่และผีต่างๆ ที่สิงสถิตอยู่ตามป่า ภูเขา ลำห้วย ในไร่ ในนา ในหมู่บ้าน และในเรือนของตนเอง เป็นต้น การหลอมรวมความเป็นกลุ่มทางชาติพันธุ์กะเหรี่ยง อันมีวัฒนธรรมและการแสดงถึงอัตลักษณ์ของกลุ่มอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีขนบธรรมเนียม ภาษา ศาสนา ความเชื่อ การแต่งกาย หรือการทำมาหากินแบบเดียวกัน มีสังคมที่ดี คือสังคมที่มุ่งเน้นในการพัฒนาปัจเจกบุคคลทุกคน ให้มีความสมบูรณ์ ทั้งทางกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ศรัทธาแห่งความเชื่อของพี่น้องกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการนับถือศาสนาดั้งเดิม ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอื่นๆ เรารวมใจเป็นหนึ่งเดียว สู่กลุ่มพลังสยาม พลังสยามเริ่มก่อตั้งในวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2563 โดยพันตำรวจโทกฤษณะ สุริคำแดง เป็นผู้ริเริ่ม เพื่อให้พี่น้องกะเหรี่ยงในประเทศไทยรวมตัวกัน และมีผู้ร่วมอุดมการณ์ครั้งแรกคือ คุณวิลิต เตชะไพบูลย์ คุณวศิน ภูสินต้นน้ำ ว่าที่ร้อยตรีอภิรักษ์ สาคร คุณทรงธรรม โรจนะเครือวัน และคุณบุญจันทร์ จันหม้อ จากนั้นได้มีการจัดตั้งเป็นศูนย์รวมใจพลังสยามขึ้น ณ จังหวัดเชียงใหม่ และมีตัวแทนพี่น้องกะเหรี่ยงจากจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทย ร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารงาน โดยมีคุณจรูญ อัคคนิยาน เป็นผู้ประสานงานศูนย์ จากการริเริ่มก่อตั้งพลังสยาม ทำให้มีการเรียนรู้ร่วมกัน ร่วมกำหนดยุทธศาสตร์ กำหนดทิศทางสู่การพัฒนาการ เป็นพรรคพลังสยาม พรรคพลังสยามมีคำขวัญคือ รวมพลังธรรม นำพาชาติให้รุ่งเรือง มีวิสัยทัศน์คือ รวมพลังพลเมืองชาวสยาม นำพาประเทศชาติสู่ความเสมอภาค และสันติสุขอย่างยั่งยืน มีพันธกิจดังนี้ 1. เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 2. สร้างสรรค์วัฒนธรรมทางสังคม เศรษฐกิจ การศึกษาที่มีจิตวิญญาณ 3. ส่งเสริมดำรงไว้ซึ่งคุณค่า ภูมิปัญญา พหุวัฒนธรรมอันดีงามในสังคมไทย 4. ส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพอย่างเท่าเทียมกัน 5. ยกระดับสิทธิพลเมือง การจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน มีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมให้พลเมืองชาวสยาม รวมกลุ่มกันให้มีความมั่นคงในการดำรงชีพในผืนแผ่นดินไทย 2. เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถในการสร้างประชามติ และสนับสนุนสังคมให้มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหา 3. เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ชุมชนตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเน้นการสื่อสารและกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน 4. เพื่อพัฒนาและสนับสนุนกิจกรรมและสร้างเครือข่ายในชุมชน นี่คือนิมิตหมายอันสำคัญยิ่ง และปณิธานอันแน่วแน่ในการกระทำ